ใครที่มีการใช้งานแอปกรุงไทยเน็กอยู่แล้ว แล้วมีการเปลี่ยนมือถือใหม่นะคะ ต้องการย้ายแอปกรุงไทยเน็กจากมือถือเครื่องเดิมไปไว้ในมือถือเครื่องใหม่ แต่เรายังคงใช้เบอร์โทรศัพท์เบอร์เดิม เดี๋ยวในคลิปนี้จะบอกวิธีการย้ายเครื่องค่ะ วิธีการนะคะให้เราใส่ซิมโทรศัพท์เบอร์เดิมของเราลงไปในมือถือเครื่องใหม่ได้เลย เสร็จแล้วใครที่ยังไม่ได้โหลดแอปกรุงไทยเน็กนะคะ ให้ไปโหลดแอปกรุงไทยเน็กมาไว้ในเครื่องได้เลย พอเราโหลดแอปเรียบร้อยแล้ว ให้กดเปิดแอปกรุงไทยเน็กเลยค่ะ พอเข้ามาแล้วให้กดตรงคำว่าเริ่มใช้งาน ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่หน้าคำแนะนำการติดตั้งแอปกรุงไทยเน็กแล้วนะคะ ระบบแจ้งไว้เลยว่าให้ปิดสัญญาณ Wi-Fi ใครที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตจาก Wi-Fi อยู่ให้ปิด Wi-Fi นะคะ แล้วใช้อินเทอร์เน็ตจากมือถือโดยตรงเท่านั้น ตอนนี้เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เชื่อม Wi-Fi ให้ปิด Wi-Fi เลยนะคะ เสร็จแล้วให้กดตรงคำว่าถัดไปค่ะ จากนั้นระบบจะมีคำถามความยินยอม ให้เราตอบคำถามตรงนี้ให้หมดนะคะ จะมีคำถามหลายข้อเหมือนกัน เลื่อนลงไปข้างล่างนะคะ ตอบคำถามตรงนี้ให้หมด ใครที่ตอบคำถามครบแล้ว กดต่อไปเลยค่ะ หน้าถัดมาระบบจะขอความยินยอมในการเก็บรวบรวม ใช้ เปิดเผยข้อมูล เพื่อทำการพิสูจน์ยืนยันตัวตน ให้เราให้ความยินยอมตรงหน้านี้ให้ครบนะคะ กดเป็นสีน้ำเงินให้ครบแบบนี้ เมื่อเราให้ความยินยอมครบทุกช่องแล้ว ระบบจะพาเราเข้ามาอยู่ที่หน้านี้ค่ะ จากนั้นระบบจะให้ยืนยันข้อมูลบัตรประชาชน ให้เราไปหยิบบัตรประชาชนมานะคะ แล้ววางบัตรตามรูปนี้ หลังจากนั้นนะคะ ใครที่ยังไม่เคยเปิดใช้งานกล้อง ให้กดเลือกเลยนะคะ ว่าจะให้กรุงไทยเน็กเข้าถึงกล้องเราในขณะที่ใช้แอป หรือเฉพาะครั้งนี้นะคะ เพื่อนๆจะอนุญาตให้แอปเข้าถึงกล้องขณะใช้แอป หรือว่าเฉพาะครั้งนี้ก็แล้วแต่เราเลยค่ะ เดี๋ยวในคลิปจะกดตรงคำว่าเฉพาะครั้งนี้นะคะ หลังจากนั้นให้เราวางบัตรประชาชนเอาไว้ในกรอบเลยนะคะ ให้รูปในบัตรประชาชนของเราตรงกันกับรูปนี้ เมื่อบัตรประชาชนวางทาบตรงกันกับในกรอบอันนี้แล้ว กดถ่ายรูปเลยค่ะ พอกดถ่ายเสร็จจะมีเลขบัตรประชาชนของเราแสดงขึ้นมา ใครที่ระบบแสดงเลขบัตรประชาชนถูกต้องนะคะ สามารถกดตรงคำว่ายืนยันตรงนี้ได้เลย แต่ทีนี้ของใครระบบแสดงเลขบัตรประชาชนผิด หรือว่าเลขบัตรประชาชนขึ้นมาเป็นสีแดง ให้กดถ่ายรูปใหม่ตรงนี้นะคะ เมื่อเราถ่ายรูปใหม่จนเลขบัตรประชาชนถูกต้องแล้ว ให้กดยืนยันเลยค่ะ จากนั้นระบบจะขออนุญาตเข้าถึงตำแหน่งของอุปกรณ์ เดี๋ยวเรากดอนุญาตเลยค่ะ ถัดมาระบบจะขออนุญาตเข้าถึงตำแหน่งอุปกรณ์โทรนะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าจะอนุญาตขณะใช้แอป หรือว่าเฉพาะครั้งนี้ เดี๋ยวในคลิปจะเลือกตรงขณะใช้แอปนะคะ จะกดตรงนี้ค่ะ ที่ขั้นตอนนี้ระบบจะให้เราใส่หมายเลขหลังบัตรประชาชนนะคะ ให้เราไปหยิบบัตรประชาชนมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วพลิกไปที่ด้านหลัง จะมีหมายเลข สิบสอง หลัก ให้เราเอาหมายเลข สิบสอง หลักนั้นมาพิมพ์ลงไปตรงช่องนี้ จากนั้นให้เราเลื่อนลงจะมีข้อมูลส่วนตัวของเราแสดงอยู่ด้านล่าง เราสามารถทำการแก้ไขข้อมูลได้เลยนะคะ หากข้อไหนไม่ถูกต้องนะคะ สามารถลบแล้วก็พิมพ์ใหม่ให้เป็นข้อมูลที่ถูกต้องได้เลย เมื่อข้อมูลด้านล่างถูกต้องหมดแล้วนะคะ กดยืนยันเลยค่ะ จากนั้นจะเข้าสู่ขั้นตอนของการสแกนใบหน้า เดี๋ยวเรากดเริ่มสแกนใบหน้าเลยค่ะ วิธีการสแกนใบหน้าให้เราวางหน้าไว้ในกรอบจนกว่ากรอบจะเป็นสีเขียว ทำตามข้อความที่แสดงอยู่บนกรอบนะคะ อย่างเช่น กระพริบตาพยักหน้าอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพอเราสแกนใบหน้าจะมีข้อความแบบนี้ขึ้นมาอยู่ด้านบนกรอบนะคะ ให้เราทำตามคำแนะนำตรงนั้นได้เลย ตอนนี้ให้กดตรงคำว่าเริ่มสแกนใบหน้าค่ะ ขณะที่เราสแกนใบหน้าต้องอยู่ในที่ที่มีแสงสว่างเหมาะสม ไม่จ้าเกินไปหรือว่ามืดเกินไป พยายามลืมตาให้กว้างนะคะ ไม่สวมแว่นตาหรือว่าแว่นตาดำ ไม่สวมหน้ากากอนามัย แล้วก็ไม่สวมหมวกนะคะ ตอนนี้ถ้าเราเข้าใจแล้วกดเข้าใจแล้วเลยค่ะ คำแนะนำสุดท้ายก่อนเริ่มต้นสแกนใบหน้า ให้เราวางหน้าไว้ในกรอบจนกว่ากรอบจะขึ้นเป็นสีเขียวทั้งหมดแบบนี้นะคะ ใครที่สแกนใบหน้าผ่านแล้ว ตรงสีเขียวจะมีเครื่องหมายถูกขึ้นแบบนี้ด้วย ในระหว่างที่เราทำการสแกนหน้านะคะ อย่าลืมทำตามคำสั่งที่จะขึ้นด้านบนกรอบด้วยนะคะ ตอนนี้ถ้าเราเข้าใจแล้วนะคะ ให้กดเข้าใจแล้วอีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่ขั้นตอนนี้เราก็ทำการสแกนใบหน้าได้เลย โดยวางหน้าเข้าไปในกรอบ หลังจากนั้นให้เราทำตามคำสั่งที่แสดงขึ้นข้างบนนะคะ ไม่ว่าเขาจะให้เรากระพริบตาหรือส่ายหน้า ให้เราทำตามคำสั่งนั้น ใครที่สแกนใบหน้าผ่านนะคะ ที่กรอบหน้าของเราจะกลายเป็นสีเขียว แล้วมีเครื่องหมายถูกติ๊กขึ้นด้านบน แสดงว่าเราสแกนใบหน้าผ่านนะคะ ใครที่ยังสแกนไม่ผ่านพยายามทำให้ได้นะคะ หลังจากที่เราสแกนใบหน้าผ่านแล้ว ระบบจะพาเราเข้ามาอยู่ที่หน้าใส่รหัสผ่านแบบนี้ค่ะใครที่สแกนใบหน้าผ่านแล้วให้เราใส่รหัสผ่านแอปกรุงไทยเน็กซ์เพื่อเข้าใช้งานแอปได้เลย จากนั้นนะคะ ระบบจะพาเราเข้ามาอยู่ที่หน้านี้ เป็นการแนะนำการใช้งานแอปนะคะ เราใช้งานเป็นอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเราเพิ่งย้ายแอปมาจากแอปเดิมนะคะ กดถัดไปเรื่อยๆได้เลยนะคะ มีทั้งหมด ห้า หน้านะคะ เขาจะบอกว่าแอปใช้งานยังไงบ้าง กดถัดไปได้เลยนะคะ กดถัดไปเลยค่ะ นี่นะคะ แค่นี้เองนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาใช้งานแอปกรุงไทยเน็กซ์ของเราได้แล้วแค่นี้เองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการย้ายแอปกรุงไทยเน็กซ์จากมือถือเครื่องเดิม ย้ายมาไว้ที่มือถือเครื่องใหม่ โดยที่เรายังใช้เบอร์โทรศัพท์เบอร์เดิมนะคะ ทีนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการย้ายแอปกรุงไทยเน็กซ์ไปไว้ในมือถือเครื่องใหม่อีก เราก็สามารถกลับไปทำแบบเดิมเมื่อตอนต้นคลิปได้เลยค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตามไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ